สวัสดีครับผมอ้วนชัวร์ครับวันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับป้ายทะเบียนประมูลหรือป้ายกราฟิกนะครับสำหรับท่านที่สอบถามเข้ามานะครับว่า ป้ายประมูลที่ใส่รถอยู่นั้น เราจะขายรถแต่ ป้ายทะเบียนเราไม่ขายเราอยากเก็บไว้ต้องทำอย่างไรบ้างวันนี้มีคำตอบให้นะครับสำหรับป้ายประมูลนะครับที่ติดอยู่ในรถแล้วท่านอยากขายรถแต่ป้ายทะเบียนประมูลนั้นอยากเก็บไว้นะครับขั้นตอนแรกท่านต้องเตรียมเล่มทะเบียนประมูลหรือเตรียมเล่มทะเบียนรถนะครับ และสำเนาบัตรประชาชนนะฮะไปติดต่อที่กรมการขนส่งจตุจักรนะครับอาคาร2ชั้น2นะครับหลังจากนั้น แจ้งเจ้าหน้าที่เขาโดยเขาจะมีเอกสารหรือแบบฟอร์มให้ท่านกรอกนะครับหรือใบคำขอนั่นเองนะฮะว่าเราจะติดต่อขอสงวนเลขนะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะให้เอกสารเป็นใบชุดหรือพร้อมใบเอกสารนะครับเขาจะแนบแม็กชุดมาให้เลยเป็นเอกสารชุดสงวนเลขนะครับหลังจากนั้นท่านก็ตรวจดูเลขให้เรียบร้อยก่อนว่าเลขนั้นตรงกับเลขของท่านที่สงวนไหมนะครับและขนส่งเขาจะออกเป็นเลขธรรมดามาให้นะครับเป็นหมวดปกติหมวดรันนะครับหรือป้ายขาวนั่นเองนะครับท่านก็นำป้ายนั้นไปติดใส่รถโดยที่ถอดป้ายประมูลออกจากรถของท่านนะครับแล้วเก็บเอกสารที่ขนส่งเขาออกให้นะฮะเอาเข้าเซฟได้เลยฮะเก็บเข้าเซฟได้เลยและท่านไม่ต้องกังวลว่าป้ายนั้นจะหมดอายุหรือเปล่าจะไม่มีวันหมดอายุนะฮะต้องบอกไว้ว่าป้ายประมูลถือว่าเป็นทรัพย์สินนะครับเป็นมรดกตกทอดนะครับเก็บไว้ได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับก็หมดห่วงตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม